ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็กลับมา อัปเดตบทวิเคราะห์คริปโตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็เช่นเคยครับอยู่กับสี่สกุลหลักของเรานะครับใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายคริปโตกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอกันมาได้นะครับบนหน้าเมนูไลน์แอดจะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีกันอยู่ก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีได้ทันทีครับหรือ ใครที่สนใจเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันกับเรานะครับมุมมองทัศนคติต่างๆนะครับในด้านการเทรดการวิเคราะห์ต่างๆก็สามารถเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับในกลุ่มของเรา ก็สำหรับคริปโตของเราเนี่ยครับจะเป็นคริปโตในการเทรดแบบฟิวเจอร์นะครับสามารถทำกำไรได้ทั้งสองฝั่งครับทั้งช่วงขาขึ้นและก็ขาลงนะครับในช่วงที่สภาวะตลาดขาลงแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะป้องกันความเสี่ยงกันได้หรือทำกำไรในช่วงตลาดขาลงกันได้นะครับเพื่อที่ไม่พลาดโอกาสในการทำกำไรนะครับ นะก็อย่าลืมครับใครที่เข้ามารับชมกันแล้วนี่ครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่ามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่จะได้ติดตามกันได้ทัน นะครับ มาเข้าสู่เนื้อหาบทวิเคราะห์ของเรา ในวันนี้กันดีกว่านะครับที่ส่วนของ Bitcoin นะครับก็ Bitcoin อย่างที่ได้ได้คุยกันเอาไว้นะครับว่าเทรนด์หลักอ่ะเราคุยถึงเทรนด์หลักก็ยังเป็นเทรนด์ ในมุมมองที่เป็นภาพลงอยู่ในภาพใหญ่นะครับแต่ว่าด้วยตัวนี้ครับเห็นตัวนี้ไหมครับอ่ะราคาเนี่ยเทรนด์กลางเนี่ยตัวเทรนด์ตัวแบ่งเทรนด์กรอบบนกรอบล่างเนี่ย channel หนึ่งครับกับ channel สองเนี่ยราคาขึ้นมายืนครับตั้งแต่ ช่วงต้นต้นสัปดาห์ที่เราคุยกันนะครับว่าเอ้ยราคาขึ้นมายืนนะ เพราะนั้น อ่า ให้ระวังนะครับว่าราคาเนี่ยจะขึ้นมายืนตัวนี้แล้วก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นมาที่ สี่หนึ่ง ได้นะครับ อ่า สี่หมื่นหนึ่ง กันได้นะต้องระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับเออตัวนี้ก็เป็นช่วงช่วงกลางๆเทรนก็ไม่แนะนำทำอะไรนะครับรอจริงๆรอไปหาจังหวะเข้า short ด้านบนนะครับแต่ถ้าเกิดมันเข้า short ไม่ได้ราคาพลิกกลับลงมา ก็รอหลุดไปเลยดีกว่า เพราะว่าตัวนี้ สังเกตดูครับ รับตัวนี้ทดสอบมาแล้วสองครั้งนะ ถ้าจะมา follow short ตอนอยู่แถวๆนี้เนี่ยผมว่าอันตรายเกินไปนะครับเพราะนั้น ด้วยตอนนี้ราคาขึ้นมาอยู่ด้วย นะครับคิดว่าราคาจะขึ้นมาบริเวณสักสี่หนึ่งก็ได้นะครับอันนี้ต้องติดตามกันอีกสำหรับ ตัวของ Bitcoin นะครับมาดูในภาพในรายสี่ชั่วโมงระหว่างวันกันบ้างนะครับกรอบแนวรับนะครับอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน นะครับ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้า แล้วกันครับนะนะ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บริเวณนี้แนวรับนะครับถ้าเกิดยืนได้กลับตัวนะครับส่งสัญญาณกลับตัวก็มีโอกาสค่อนข้างสูงที่จะไล่เทรนกันขึ้นไปด้านบนที่ สี่หนึ่ง นะครับ เทรนในระดับสี่ชั่วโมงนะครับก็วางเอาไว้ให้กันประมาณนี้นะครับแต่ว่าจะเห็นว่า ราคาเนี่ยคิดว่าราคาจะเบรกตัวนี้ก็น่าจะเข้าสู่สภาวะการพักฐานกันอีกรอบหนึ่ง นะครับแต่ว่าถ้าสังเกตดูครับราคายังยกไฮที่สูงขึ้นอยู่ นะเพราะนั้นรอดูว่าราคาเกิดสัญญาณกลับตัวแถวนี้อาจจะฟอร์มตัวกลับขึ้นมาแล้วก็เป็นการขยายเทรนด์ออกมาแถวนี้ก็ได้นะครับก็ยังให้น้ำหนักว่าราคาน่าจะยังพักฐานกันอยู่ครับเนาะแต่ว่าลักษณะเหมือนอาจจะเป็นแบบ sideway up อ่าลักษณะ sideway up อะไรประมาณนี้ขึ้นไปนะครับเพราะว่า เทรนหลักเป็นขาลงอยู่นะเพราะนั้นการขึ้นแต่ละก้าวแต่ละครั้งเนี่ยมัน ขึ้นสามถอยสองอะไรประมาณอย่างเงี้ย นะก้าวไปข้างหน้าสามก้าวถอยหลังมาสองก้าวแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อยๆ ขยับขึ้นมานะครับก็ยังให้น้ำหนักไปในทางนั้นอยู่นะเพราะนั้นอาจจะมีการพักฐานบ้างเป็นธรรมดาครับนะเพราะฉะนั้นจังหวะที่ใครที่เทรดอยู่หาเก็บสั้นก็ อีก อีกอีก อีกเทรนด์หนึ่งนะครับแต่ว่าในภาพหลักภาพรวมเนี่ยก็ยังมองว่าอาจจะมีการพักฐานขึ้นมาแถวนี้แหละนะครับสี่หนึ่งแถวนี้แล้วก็รอหาจังหวะ short กันแถวนี้จะปลอดภัยกว่านะครับ มาดูในตัวของ ที่เป็น เงินบาทกันบ้างนะครับเงินบาทตอนนี้ราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสน หนึ่งหมื่นนะครับ ขอพูดสามตัวแรกแล้วกันนะครับ ยาวๆยาวมากแล้วไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับยาวยาวเกินนะครับพูดตัวเลขกันเป็นล้านเนาะ อ่ะหนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับ นะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นก็จริงๆก็อย่างที่เราได้ติดตามกันแล้วครับเมื่อวานก็คือปรับบวกขึ้นมาเช่นเดียวกันยิ่งมีปัจจัยของเงินบาทเข้ามาสนับสนุนด้วยก็จะยิ่งทำให้เงิน ตัวตัวค่าเงิน bitcoin เนี่ย ตัวเหรียญ bitcoin ปรับตัวสูงได้มากยิ่งขึ้นนะครับแต่เช้านี้ก็ปรับตัวลดลงมาครับจากที่เมื่อวานนี้ราคาปรับตัวขึ้นไปนะครับ สูงสุด สักครู่นะครับ ปรับตัวขึ้นไปสูงสุดถึงหนึ่งล้านหนึ่งแสน ห้าหมื่นโดยประมาณนะครับ ขึ้นกันไปถึงหนึ่งหนึ่ง ห้ากันเลยนะครับ แต่เช้าก็ปรับตัวขายลงมานะครับเพราะนั้นต้องติดตามครับว่าคือด้วยภาพรวมของ Bitcoin ที่เป็น ยู เอส นะครับก็ยัง ยังมองว่าจะยังมีการปรับตัวปรับฐานอยู่นะครับจะยังแบบไม่ได้ถึงกับกระชากลงเลยนะเพราะนั้นอาจจะขึ้นมาที่ หนึ่งจุดสองเจ็ด กันได้นะครับล้านนะ หนึ่งจุดสองเจ็ด ล้านกันได้นะครับเพราะนั้นต้องรอดูครับถ้าเกิดแถวนี้เป็นตรงเนี้ยเป็นแนวรับกันด้วยนะครับที่บริเวณหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแถวเนี้ยเป็นแนวรับกันด้วยนะครับ นะครับ แล้วมีโอกาสจะกลับตัวแถวนี้ขึ้นมาที่ระดับสอง อ่า หนึ่งจุดสองเจ็ด ล้านกันได้นะครับอันนี้ต้องติดตามกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับ ค่าเงิน bitcoin นะครับเหรียญ bitcoin นะครับขออภัย นะ มากันที่ส่วนของ Ethereum นะครับมีส่วนของ Ethereum กันด้วยนะครับเพราะฉะนั้น Ethereum อย่างที่บอกครับว่าตอนนี้ฟอร์มของ Ethereum นะครับมันหลุดฐานตัวนี้ลงมานะหลุดฐานคือหลุดเทรนลงมาละเพราะฉะนั้นมุมมองตอนนี้เรามองว่าการหลุดฐานออกมามันก็ไม่ได้หลุดรับลงไปเลยนะครับมีการ rebound กลับมาแบบนี้มองให้น้ำหนักไปในทิศทางของการ sideway นะครับในกรอบการ sideway ตรงนี้ถามว่ากรอบกว้างกรอบกว้างกว้างมากนะครับเพราะฉะนั้น สอง สองเก้าหนึ่งนะครับสองเก้าหนึ่งศูนย์นะครับรับอยู่หนึ่งเจ็ดสามหนึ่ง นะเดี๋ยวเรามาย่อยกรอบกันนะครับโดยที่กรอบ กลางนะครับช่วงกลางกลางกรอบเนี่ย เราให้ไว้ตรงนี้นะครับแถวๆนี้จะเป็นกรอบ ช่วงกลางกลางเทรนละกันสองสองสี่หกครับ นะ เพราะฉะนั้นกรอบแบบนี้วางกรอบวางกลยุทธ์แบบนี้ทำยังไงนะครับขึ้นไปโซนด้านบนนะครับตอนนี้เรามองว่าภาพจะเล่นในกรอบนี้ถูกไหมครับเพราะนั้นกรอบนี้คือกรอบ sideway นะครับเพราะนั้นผมวางโซนไว้โซน sell จะเป็นโซนด้านบนโซนล่างก็เป็นโซน buy นะครับแบ่งเป็นสองโซนแบบนี้ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ก็คือถ้าเกิดช่วงกลางๆกรอบไม่แนะนำทำอะไรครับรอถ้าเกิดขึ้นไปขึ้นแรงจริงๆนะครับขึ้นมาถึงโซนนี้ก็หาจังหวะ short กันแถวนี้ นะครับแล้วก็ เอส แอล ที่หลุดกรอบไปเลยครับก็สอง เก้าสองศูนย์นะครับแถวๆนี้นะครับหรือรับหลุดลงมาหนึ่งเจ็ด สองศูนย์อะไรแถวนี้ก็ cut loss ออกนะครับแต่ช่วงกลางๆกรอบก็ยังไม่แนะนำครับมันก็จะเป็นแบบนี้ เนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครย่อยภาพลงมามากกว่านั้นเล่นเล่นสี่ชั่วโมงนะครับสี่ชั่วโมงก็ ผมวางไว้ตรงนี้คือโซนที่เป็นโซน sell ละกันนะครับแล้วก็โซนล่างคือโซน buy เป็นกลยุทธ์แบบนี้ นะครับ ในโซน sell ก็เล่นในกรอบลงมาด้านล่างนะครับแต่ว่าถามว่า เก็บ sell มาแล้วเล่นกันสุดไหมก็อย่างที่บอกกลยุทธ์เราเราเก็บกันสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันครับ นะจากตรงเนี้ย ระยะเท่าไหร่ระยะหนึ่งร้อยสมมติระยะหนึ่งร้อยใช่ไหมครับเราเก็บระยะลงมาถึงแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เก็บกันไปก่อนแล้วก็มาเก็บหาจังหวะเข้า buy กันด้านล่างนะครับเล่นกลยุทธ์นี้กันไปก่อนนะแต่ถ้าเกิดว่าหลุดตรงนี้ก็ cut ทิ้งครับ เอส แอล ออกแล้วก็ไปรอ short อีกครั้งหนึ่งกรอบด้านบนเลยนะครับถามว่าขึ้นมาแล้ว follow buy ตามได้ไหมรอดูราคายกขึ้นมาสูงๆนะครับแล้วย่อลงมาค่อยมาหาจังหวะเข้า buy กันแถวนี้นะครับแล้วก็ไปเก็บกรอบด้านบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นกลยุทธ์ในช่วง sideway ของ Ethereum นะครับก็ กลยุทธ์ก็จะต้องปรับถูกปรับถูกเปลี่ยนกันไปตามช่วงเวลานะครับแล้วแต่ว่าช่วงนั้นฐานแนวโน้มทิศทางเป็นยังไงนะครับก็วางกลยุทธ์กันได้ถูกนะ มาที่ภาพของ Ethereum บาทกันบ้างนะครับกระดานไทยกันบ้างราคาไทยเป็นยังไงกันแล้วนะครับ สักครู่นะครับมาที่กระดานไทยกันบ้างครับราคาขึ้นมายกตัวขึ้นมาครับติดแนวต้านอยู่บริเวณนี้ครับนะ ต้านบริเวณนี้ครับคือที่หกแปดสาม นะครับห้าศูนย์ อันนี้เป็นต้านหกแปดสามแล้วกันครับผมขอคุยถามตัวแรกนะ หกหมื่นแปดพันสามร้อย แล้วกัน นะครับ หกหมื่นสามพันแปด อ่า หกหมื่นแปดพันสามร้อย นะครับ หกสิบแปดจุดสาม เค นะ หกแปดจุดสาม เค นะครับ นะ ก็ติดแนวต้านอยู่บริเวณนี้ครับราคาปรับตัวสูงขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับเนื่องด้วยทั้งสองปัจจัยครับก็คือตัวราคาของ ethereum ที่ปรับตัวบวกขึ้นมาพร้อมกับตัวค่าเงินบาทที่ปรับตัว อ่อนค่า นะครับตอนนี้เงินบาทไปถึงสามสิบสองบาทแล้วเพราะนั้นเป็นปัจจัยหนุนที่ทำให้ตัวของค่าเงิน อ่ะตัวของเหรียญคริปโตต่างๆเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นกันด้วยนะครับ ก็ยังติดอยู่บริเวณนี้ถามว่า กรอบตัวนี้จะเล่นยังไงไปแบบไหนเล่นยังไงนี่ต้องอ้างอิงคือในการวิเคราะห์ผมอยากให้ไปอ้างอิงจากตัว spot กันมานะครับก็คือตัวที่เป็น future มาเนี่ย เราก็มองเช่นเดียวกันว่า ตอนนี้ก็คือติดต้านอยู่แหละ นะครับติดต้านตัวนี้อยู่เช่นกัน นะวันนั้นติดต้านตัวนี้ก็ต้องรอดูครับว่า ตอนนี้เราแบ่งเป็นสามระยะจำได้ไหมครับก็คือต้านบนอันนี้ต้านบนอยู่สักเก้าหมื่น เก้าห้าแล้วกันครับ เก้าหมื่นห้า นะ นะ เก้าหมื่นห้า รับ ห้าหมื่นเจ็ด รับด้านล่างนะครับห้าเจ็ด นะครับ ห้าหมื่นเจ็ด แล้วก็ราคาต้านตรงกรอบกลางครับอยู่สักประมาณ หกสิบแปด เค นะครับ สามรับต้านหลักๆนะเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าหลุด หกหมื่นแปดพัน มาได้นะครับก็ลักษณะเช่นเดียวกันอย่างที่เราได้ดูกันไว้ในตัวของ Ethereum นะครับว่ากรอบตอนนี้กำลังทดสอบอยู่เช่นเดียวกันนะซึ่งถ้าเกิดหลุดมาได้นะครับเด้งขึ้นมาอาจจะสัก แปดหมื่น นะครับ แปดหมื่น เนี่ยราคาย่อกลับลงมาก็หาค่อยหาจังหวะเข้าซื้อหมายนะครับแล้วก็มาขายกันแถวๆสัก เก้าหมื่นห้าพัน นะมาขายกันแถวๆ เก้าหมื่นห้าพัน ก่อนนะครับเราขึ้นมาถึง เก้าหมื่นห้าพัน รอดูครับรอภาพจังหวะสัญญาณการกลับตัวเริ่มติดเริ่มไปไม่ได้นะครับกลับตัวพลิกหัวลงมาก็กลับมาเข้าเซลล์ครับแล้วก็มาขายกันในกรอบการที่ หกหมื่นแปดพัน กันก่อนนะครับ นะแล้วก็ ปรับดูว่าถ้าเกิด หกหมื่นแปดพัน รับอยู่ก็กลับมาเข้าบายก็เล่นในกรอบแบบนี้กันไปก่อนนะครับเพราะนั้นให้กรอบหลักๆที่สามตัวนี้นะครับคือ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ หกหมื่นแปดพัน แล้วก็ ห้าเจ็ดนะครับ โอเค นะครับ สามจังหวะแนวโน้มหลักๆของ Ethereum นะครับ มากันที่ส่วนของ xrp นะครับมาที่ xrp กันบ้างนะ xrp นะครับจริงๆ xrp เนี่ยอย่างที่เราได้ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับก็คือเทรนด์แนวโน้ม ไปในทางขาลงนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับเราก็คุยกันมาตลอดนะว่าราคาจะพักฐานนะครับก็ให้ต้านไว้ที่เจ็ดเจ็ดหกนะครับแถวนี้หาจังหวะเข้า short กันแถวนี้ละกัน นะครับเจ็ดเจ็ดหกนะโดยที่ก็ยังเล่นยังคาดว่าจะเล่นอยู่ในกรอบ channel นี้ นะครับ นะเพราะนั้นขึ้นมาเจ็ดเจ็ดหกครับแล้วหาจังหวะมาขายกันด้านล่างที่แถวแถวสามสิบสี่อันนี้คือเป้าหลักแต่ว่าถ้าเกิดราคาเดิมคือ ศูนย์จุดห้า ละกันนะครับ ศูนย์จุดห้า กับ ศูนย์จุดสามสี่ นะแต่ว่าขึ้นมา short ตรงนี้มาขายสัก ศูนย์จุดห้า เนี่ยสักประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันไปก่อนนะครับแล้วก็หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปก่อนแล้วก็อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เผื่อลุ้นกัน ศูนย์จุดสามสี่ ละกันนะครับก็ยังให้แนวโน้มไปในทิศทางของขาลงอยู่ นะแต่ว่าช่วงนี้อาจจะมีการพักฐานมาบ้างมาติดแถวนี้ก็หาจังหวะกันไปนะครับ ต้านด้านบนก็คือเจ็ดเจ็ดหกเนาะนั้นที่เราติดตามกันอยู่นะครับ มาดูในภาพของสี่ชั่วโมงครับว่า ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ถูกแรงเทขายออกมานะครับแต่อย่างที่บอกว่า มันมันราคาสังเกตดูครับยังยกตัวสูงขึ้นอยู่เพราะนั้นปรับตัวจะปรับแถวนี้แล้วก็ยกกลับมาที่เจ็ดเจ็ดหกกันได้นะครับขึ้นมาเจ็ดเจ็ดหกค่อยมาหาจังหวะเซลล์กันแถวนี้ นะครับ นะแล้วก็รอดูการฟอร์มตัวกลับมาถ้าหลุดกลับมาเนี่ยก็สามารถ follow เพิ่มกันได้นะครับแล้วก็กลับมาขายที่ จุดห้าศูนย์แถวนี้นะครับ นะอันนี้เป็นภาพของ xrp ยังให้น้ำหนักไปในทิศทางของขาลง นะครับ ก็ มาดูในส่วน xrp บาทกันบ้างนะครับ xrp บาทนะ ในส่วนของ xrp ที่เป็นตัวของบาทนะครับก็ เช่นเดียวกันครับเมื่อวานอานิสงส์ของเงินบาททำให้ราคาปรับบวกกันทั้งหมดบวกกับว่า xrp ก็ปรับตัวสูงขึ้นด้วย นะเพราะนั้นก็เลยทำให้เป็นเขียวกันมาพอสมควรนะครับปิดบวกกันมาได้พอสมควรก็ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับสำหรับใครที่แบบเทรดขาขึ้นเก็บสะสมระยะยาวแต่ถามว่าแนะนำเข้าซื้อหรือยังยังนะครับคือต้องมองในมุมนี้ว่าราคาปรับตัวลดลงต่ำลงมาเรื่อยๆเห็นไหมครับ เพราะนั้นด้วยเทรนด์แบบนี้มันคือเทรนด์ขาลงอยู่นะครับเรารอครับรอให้ราคามีการฟอร์มตัวกลับมาปิดบวกแบบนี้ค่อยหาจังหวะกลับมาเข้าซื้อนะเพราะนั้นถามว่าถ้าเกิดให้มาช้อนช้อนช้อนผมบอกถ้างั้นคุณก็ต้องช้อนกันมาตลอดนะครับ นะแล้วก็ดีโดนติดลากกันมาตลอดรอให้มันราคาปรับตัวขึ้นแบบนี้มาปรับตัวขึ้นชัดเจนอ่ะแบบนี้ขึ้นชัดเจนอ่ะกลับมาครับเล่นเล่นฟอร์มมาขึ้นไป นะครับก็เล่นฟอร์มขึ้นไปนะแต่พอช่วงที่ไหนลงก็คือชะลอครับ เราไว้กลับมาแบบนี้ค่อยมาเล่นดีกว่านะไม่ต้องคือถามว่าเราไม่มีทางรู้ตรงไหนถูกที่สุดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นประวัติราคาเราก็เคยเห็นกันมาแล้วราคาขึ้นมาแล้วก็ปรับขายลงมาเนี่ยในรอบแต่ละรอบอดีตที่ผ่านมาครับมัน เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลองไปศึกษาพฤติกรรมของคริปโตกันดูแต่ละตัวนะเพราะนั้นมันเป็นไปได้ครับรอให้ราคากลับลงมาตั้งฐานครับติดแถวนี้ฟอร์มตัวกลับมาแล้วค่อยว่ากันใหม่ดีกว่านะยังไม่ต้องรีบนะครับ ก็เอาเป็นว่ายังให้แนวโน้มหลักไปในทิศทางของขาลงนะครับเนาะก็คืออย่างที่บอกว่าถ้าเกิดในราคาที่เป็น ยู เอส นะครับก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดหก นะครับเป็นต้านนะราคาขึ้นมาชนแถวบริเวณต้านแล้วก็หาจังหวะเข้าซื้อกันก็คิดว่าราคาจะขึ้นมาแถวๆนี้แหละครับถ้าเกิดว่าราคาปรับตัวขึ้นมาจริงๆก็อยู่แถวประมาณยี่สิบเจ็ดละกัน ยี่สิบเจ็ดบาทนะครับ จะมาหาเข้าซื้อกันแถวๆนี้แล้วก็ ไป short กันแถวๆนี้แล้วก็คาดหวังคาดว่าราคาจะลงกลับลงมาที่ประมาณสักสิบหก บาท นะครับ สิบหกถึงสิบเจ็ดบาทก็มาแบ่งขายกันแถวนี้แล้วกันนะครับสำหรับส่วนของ xrp นะครับเรามาในส่วนของตัวสุดท้ายของเราในวันนี้ครับ Litecoin นะ มาที่ส่วนของ Litecoin กันบ้าง นะครับ Litecoin ก็คืออย่างที่บอกว่าตอนนี้ภาพมุมมองของเราเนี่ยก็ยังเป็นลักษณะของแนวโน้มในทิศทางขาลงอยู่นะครับแม้ว่าการลงนี้จะอ่อนแรงลงบ้างจากภาพเดิมนะครับจะเห็นว่าการภาพเดิมเนี่ยจะเทลงมาค่อนข้างแรงแล้วก็มีการเบรกออกมานะครับแต่เบรกออกมาเราบอกแล้วว่าเราเป็นการเบรกขยายฐานนะครับซึ่งก็ยังให้น้ำหนักไปในทิศทางขาลงนั่นแหละแต่ว่าการลงความแรงความรุนแรงอะไรก็อาจจะลดลงไปบ้างตอนนี้ก็มองเป็นลักษณะของการ sideway down ในกรอบนี้นะครับซึ่งน้ำหนักก็ยังให้ทิศทางขาลงเป็นลักษณะของลงแหละแต่ก็ไม่ถึงกับขนาด sideway down นะเพราะภาพก็ยังเป็นลักษณะการลงอยู่แต่ไม่ได้แรง เท่ากับตัวเดิมรอบเดิมเลยกว่ารอบเดิมนะครับก็คือช่วงเดือนที่แล้วนะครับอันนี้คือช่วงแบ่งเดือนเนี่ยครับนะช่วงเดือนที่แล้วจะลงแรงนะแต่ว่าเดือนนี้ก็ลงไม่ได้แรงมากครับแต่คาดว่าในเดือนถัดไปจะยังลงต่อปรับตัวลงต่อกันได้นะครับซึ่งในตรงนี้เป็นตัวที่ใกล้ต้านละเพราะนั้นหาจังหวะแบ่งเข้าซื้อ short กันแถวนี้นะครับคาดว่ามาเก็บที่เดิมก่อนก็ได้ครับหนึ่งหนึ่งห้าแถวนี้เก็บมาก่อนหนึ่งไม้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อ let profit run มาขายแถวๆนี้กัน นะครับ ไปขายตรงไหนอีกที่หนึ่งก็คือตัวที่มัน test ด้านล่างนะครับก็คือเก้าสิบเอ็ดละกันผมให้ตัวเลขไปที่เก้าสิบเอ็ดนะครับก็คือตรงนี้ครับ คือต้องรอดูว่าลงแรงแค่ไหนนะครับคือถ้าเกิดลงแรงมากมันก็อาจจะไปไม่ถึงก็คือเราจะมาเล่นกับเทรนด์นะครับเพราะฉะนั้นลักษณะคือการมาเล่นกับเทรนด์แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะค่อยๆลงมาถ้าเกิดค่อยๆลงเนี่ยเป้ามันก็จะยิ่งไกลไกลไกลออกไปนะครับเล่นกับเทรนด์แต่ว่าคาดว่าจะได้ขายสักประมาณหกสิบเอ็ดแถวนี้แหละรอบ cycle ของมันก็น่าจะประมาณนี้ นะ ไม่น่าจะมาในรูปแบบแบบ อะไรประมาณอย่างเงี้ยไม่น่าจะนะครับน่าจะมาแบบนี้นะครับเพราะนั้นเป้าอยู่ที่หกอ่าเก้าสิบเอ็ดครับ นะ หนึ่งหนึ่งห้ากับเก้าสิบเอ็ด สำหรับไลท์คอยนะครับ ก็หาจังหวะ short กันแถวๆนี้แหละ ก็ไม่ แล้วก็ cut loss ออกสักหนึ่งห้าหกแล้วกันนะครับ หนึ่งห้าหกถึงหนึ่ง ห้าเจ็ดแถวนี้ครับขายออกแถวนี้ นะครับ ก็ยังให้น้ำหนักของตัวไลท์คอยเป็นทิศทางขาลงอยู่เช่นเดิมนะครับนะก็นะครับเราดูพฤติกรรมเนี่ยครับอันนี้ภาพของสี่ชั่วโมงนะคิดว่าจะติดติดแถวนี้ถ้าเกิดแถวนี้ติดติดเกิดสัญญาณขึ้นไปแล้วโดนทุบขึ้นไปหาจังหวะ short กันลงมานะครับแล้วก็มาขายอย่างที่บอกครับหนึ่งหนึ่งห้าแถวนี้ นะครับ ไปดูกันในส่วนของไลท์คอย เงินบาทกันบ้างนะครับว่าไลท์คอยของตัวเงินบาทเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ใกล้ต้านเป็นที่เรียบร้อยสำหรับตัวที่เป็น ยู เอส นะครับเพราะนั้นใกล้ต้านมากๆละมีโอกาสที่จะติดติดแถวนี้ครับนะติดติดแถวนี้ก็คือสี่ห้า สี่หกแล้วกัน ไม่ต้องถือสี่หกครับสี่ห้า หกศูนย์อ่ะแถวนี้ครับ สี่พันห้าร้อยหกสิบ แถวนี้เป็นก็คือโซนแถวนี้หาจังหวะเข้า short ครับ มาขายกันสี่สี่ห้าอันนี้เป็นเป้าแรกนะครับกับรับบาทนะก็คือเรามาขายที่ low กันก่อนแล้วลักษณะเดียวกันกับไลท์คอยที่เราก็จะมาขาย low เป็นไม้แรกนะครับ ก็ ไม้ที่สองจะมาขายสักสี่สี่ศูนย์แล้วกันครับ อ่านะครับ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบ ก็แบ่งกันสองระยะครับเข้า short มาแล้วถ้าเกิดราคาทุบลงมามาขายไม้นี้ก่อนสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เผื่อเผื่อลุ้นครับ นะก็แบ่งเป็นสองชุด นะแต่ถ้าเกิดว่าหลุดบริเวณสัก สี่ห้าเจ็ดถึงสี่ห้าแปดก็ขายกันออกมาก่อนนะครับสี่ห้าเจ็ดศูนย์ สี่ห้าแปดศูนย์นะครับก็แบ่งขายกันออกมาก่อนแถวๆนี้นะครับก็ยังให้น้ำหนักไปในทิศทางของขาลงอยู่นะครับอย่าเพิ่งรีบแบบเอ้ยกลับมาขึ้นแล้วยังนะครับคืออย่างที่ผมบอกครับสไตล์การเทรดเราเราจะไม่ไปรับในช่วงที่แบบเป็นเทรนด์ที่เป็นแบบขาลงนะครับ นะ ช่วงนี้ขาขึ้นเราก็เล่นกันไปเถอะครับแบบนี้รับกันได้รับกันได้สบายใจครับช่วงที่เป็นขาลงแบบนี้ รับก็ระวังมือขาดนะครับนะเพราะนั้นเราไม่แนะนำเข้ารับแบบนี้เด็ดขาดนะครับเพราะว่าจะสังเกตว่าทุกครั้งที่ถ้าเกิดเป็นเทรนขาลงเวลาลงแล้วมันก็จะกระแทก low ลงไปนะครับซึ่งถ้าเกิดรับแล้วมันกระแทก low ลงไปอีกก็มือขาดกันได้นะครับเพราะนั้นรอให้มันฟอร์มตัวกลับมาเป็นแบบเป็นขึ้นแบบนี้ครับอ่ะขึ้นเห็นฟอร์มขึ้นแบบนี้เนี่ยแล้วก็ค่อยมาเล่นกันดีกว่านะไม่ต้องรีบแบบ เราไม่มีทางรู้ว่าถูกที่สุดอยู่ตรงไหนถูกไหมครับ นะ มันอาจจะลงมาแบบ นี่ก็ได้นะครับ สี่พันหนึ่ง เอาแค่มองเห็นในกราฟนี่ก็ สี่หนึ่ง แล้วถูกปะ นะเพราะนั้นใจเย็นๆกันก็หน่อยหนึ่งถ้าเกิดเราไปเทียบพฤติกรรมเดิมๆนะครับ เห็นไหมครับ มันขึ้นมาเท่าไหร่ มันลงมาได้เท่าเท่ากับราคาที่มันเคยขึ้นมาเลยถูกปะ เพราะนั้น มันจะลงมาสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพฤติกรรมของตัวอื่นอย่างเช่น Bitcoin Ethereum มันทำได้นะครับคือระยะขึ้นมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าให้ระยะขึ้นหนึ่งร้อยเนี่ยมันสามารถลงมาได้ครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วมันจะขึ้นแบบนี้แล้วไซเคิลมันเป็นแบบนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเล่นไปตามพฤติกรรมของมันนะคือ ไอ้ถามว่าในระยะยาวหลายคนก็บอกครับในระยะยาวยังไงมันก็คือแบบเอ้ยมัน safe นะมันไปได้นะ อ่าแต่แต่ต้องมองอย่างนี้ว่า เราก็ไม่ได้ไปขัดข้องตรงนั้นนะครับแต่ว่าบางครั้งเราต้องมองว่าเอ้ยเราเราค่อยมาเล่นกันตอนที่แบบเอ้ยมันกลับมาดีกว่า นะครับนะคือ หาจังหวะมันกลับมาเราค่อยมาเล่นนะครับคือเราเข้าใจครับแต่เราอยู่ในภาพของเทคนิคถูกปะเพราะฉะนั้นในภาพของเทคนิคบางทีอย่างบอกหุ้นตัวนี้ดีนะครับดีใช่ครับดีแต่ว่า เราเราถือห้าปีสิบปีหรือเปล่านะต้องถามตัวเองให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็รอรอบรอตลาดกันให้ดีเราค่อยหาจังหวะมาเล่นกันนะครับวันนี้ก็ น่าจะครบถ้วนสำหรับ ภาพมุมมองของคริปโตของเราในวันนี้นะครับก็ใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายคริปโตกับเรานะครับในยิ่งในช่วงนี้นะช่วงตลาดขาลงนะครับก็อาจจะพลาดโอกาสทำกำไรกันได้ก็มาหา เทรดกับตัวของฟิวเจอร์นะครับก็สามารถ ทำโอกาสในช่วงขาลงกันได้นะครับหรือว่าใครที่สนใจเปิดบัญชี กันเนี่ยก็บนหน้า ไลน์ แอดนะครับแอด ไลน์ แอดเข้ามาเนี่ยบนหน้าบัญชี ไลน์ แอดจะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีก็กดสมัครเปิดบัญชีได้ทันทีนะครับหรือเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองทัศนคติในการเทรดการวิเคราะห์นะครับมุมมองการวิเคราะห์ต่างๆกันได้นะครับในกลุ่มของเราไม่ได้มีเงื่อนไขใดๆในการเข้ากลุ่มก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างวิดีโอในรายละเอียดวิดีโอนะครับเข้ามากันได้เลยนะครับหรือติดต่อแจ้งเจ้าหน้าที่แบบขอเข้ากลุ่มก็จะได้รับลิงก์เข้ากลุ่มกันทันทีนะครับ รับชมกันมาถึงตรงนี้แล้วนะอย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่ามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่จะได้ติดตามกันได้ทันนะครับแล้วก็อย่าลืมครับเดี๋ยวจะมีรายการใหม่ของเรากันด้วย Trade Insight นะครับจะเป็น เนื้อหาเทคนิคการเทรด เทคนิคการใช้ indicator ต่างๆก็ไปติดตามกันได้นะครับที่ Trade Insight ของเรานะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ ขอบคุณครับ